ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับพี่น้องกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องไปเบิงเลขลาวงวดที่ผ่านมากันก่อนครับพี่น้องว่าเลขลาวมันออกตัวใดเนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาเลขที่ออกครับพี่น้องสามสี่หก สามสองสองเลขล่างออกหกสามครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะที่โชคหมานครับผมบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้ำน้องทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลขบ่ทันได้มีแนวทางเนาะครับเนาะก็เข้ามารับชมคลิปไปพร้อมๆกันกับบ่าวแหลมครับผมบ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับผมไปติดตามเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับพี่น้อง งวดนี้ครับผม บ่แม่นของไผอื่นไกลนะพี่น้องเนาะเป็นของครับผมเซียนป่าตาลครับพี่น้องครับบ่าวแหลมภูมิใจนำเสนอครับพี่น้องครับตามคำนวณเบิ่งเนาะพี่น้องงวดที่แล้วก็บ่ได้ลงดอกพี่น้องคำนวณเบิ่งเลขกับพันเขาอยู่งวดนี้ก็เลยเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะได้รับชมผลงานครับผมครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องบ่าวแหลมพาพี่น้องครับผม ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง บ่าวแหลมขออนุญาต ครับพี่น้องสำหรับงวดที่จะมาถึงเนาะพี่น้องเนาะก็คือ วันจันทร์ครับผม ที่แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เซียนป่าตาลครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของเซียนป่าตาลครับผมครับให้มาเป็น บนล่างครับพี่น้อง วิ่งครับผม สามกับแปดครับผม เด่นสามเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับผม สำหรับตัวเลขนะครับเนาะแนวทางนะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม ที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางครับผม เข้ามารับชมครับผมมาติดตามครับผม เบิ่งไปพร้อมๆกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับผมสำหรับเลขจับคู่นะครับเนาะครับ บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับผมไปเบิ่ง คู่แรกกันเลยครับผม สองเก้า เก้าหก หกสาม สามแปด หกแปด แปดสองครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง มีเลขสามตัวเอามาฝากพี่ ฝากน้องครับผม สำหรับเลขสามตัวครับพี่น้อง เอาไปแค่สองคู่เนาะพี่น้องเนาะ สามคู่ครับพี่น้อง ไปสามคู่ สามตัวบ่แม่นสามคู่สามหางเนาะพี่น้อง มี หก สองเก้า หก สามแปด <coughs> ขอประทานอภัยครับพี่น้อง สอง เก้า หกครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้องเนาะครับเนาะที่กำลังรับชมอยู่ครับผมบ่าวแหลมต้องขออนุญาตเนาะครับเนาะในการทวนครับผมอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง บนล่างวิ่งครับพี่น้องสามกับแปดเด่นที่สามครับผมครับสำหรับตัวเด่นเนาะครับเนาะบ่าวแหลมครับผมพาไปเบิ่งตัวเด่นก่อนพี่น้อง เด่นสามแปด สามหก สองเก้าตัวรองครับพี่น้อง เก้าหกตัวรอง หกแปดตัวรอง แปดสองตัวรองครับพี่น้องสำหรับเลขสามตัวเนาะครับเนาะเอามาฝากพี่น้อง เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับใครชอบ หรือบ่ชอบครับ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะทุกผู้ทุกคนครับให้เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผมครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งแล้วครับ มีความคิดเห็นว่าครับ มีแนวโน้มบ่พี่น้องงวดนี้ครับ มันก็เกินไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขหกสามครับผม ติดกันมานี่สามงวดแล้ว มาโอ้สองงวดแล้ว สิมาฮอดงวดที่สามนี่ก็บ่าวแหลมว่ามันก็เกินไปอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะครับผม คันสามแปดนี่ก็ยังพอว่ากันอยู่ครับ บ่าวแหลมก็จักสิว่าจั่งใด สูตรมาจั่งซี้พี่น้องครับผม สูตรมันมาจั่งซี้ คันสิไปเด่นแปดซะว่าซั้นก็ สูตรมันก็บ่ปานใดพี่น้อง เลขสามจะเดินดีกว่า บ่าวแหลมก็เลยต้องครับผม ขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ครับในการเด่นสามเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยมาตกครับผม หกสาม สามแปดเนาะพี่น้องครับ ซื้อตัวกลับไว้นำครับพี่น้อง ก็อย่าลืมครับผม กลับตัวกันไว้นำครับ บ่แน่พี่น้องอาจจะไปเลขสามตัวก็ได้ครับผม เลขสามตัวก็มีหกสองเก้า หกสามแปด สองเก้าหกครับ ฝากพี่น้องเด้อครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับพี่น้องบ่าวแหลมเว้าโดนก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ เวลามันบ่ทันพอครับพี่น้องครับ ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องครับ ฮักกันก็อยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม อยู่ฟังบ่าวแหลมอยู่นี่แหละพี่น้องครับผม สำหรับผู้ใดเนาะครับเนาะเคร่งเครียดกับงานครับผม กับอากาศครับ กะเซาซะเด้อเซาเครียดครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางนำกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็สิบอกให้พี่น้องครับผมเซาเครียดเซาปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะครับผมให้สุขภาพแข็งแรงครับผม ครับพี่น้อง มีหยังครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวแหลมได้ครับผม ยินดีครับผม เป็นทุกสิ่งทุกอย่างกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะในการให้คำปรึกษาครับผม ครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องหยังเนาะครับเนาะพี่น้องครับบ่าวแหลมเต็มใจแล้วก็ภูมิใจเนาะพี่น้องที่สิหาข้อมูลครับผมเอามาตอบให้กับพี่กับน้องทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องบ่าวแหลมก็ต้องขออนุญาตครับผม ขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับพี่น้อง แต่ว่าครับพี่น้องก่อนจากกันครับผมมื้อนี้ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม อย่าเจ็บ อย่าจนครับผม ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคู่ทุกคน ไปเบิดทุกคู่ทุกคน พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมครับผม ในวันจันทร์ที่ แปด ครับพี่น้อง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากไปก่อน ก่อนจากกันขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเป็นอย่างสูงครับผมครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง กดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมเอาไว้ให้แน่ครับพี่น้อง บ่ซั้นคนติดตามมันสิน้อยครับผม ครับ ฝากเอาไว้หลายๆครับผม ครับ อยากให้พี่ให้น้องครับผมเข้ามาเบิ่งนำกันสนุกว่าครับผมพี่น้อง สำหรับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ครับที่สำคัญเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับผม กดหมองคำว่า กดเตือนทั้งหมด บักกระดิ่งทั้งหมดนะพี่น้องครับ อันแรกนั่นแหละครับผม ครับพี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ มันเป็นประโยชน์ของไทเฮาครับพี่น้องครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาสิได้เห็นคลิปครับก่อนหมู่เลยพี่น้อง ผู้ใดกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ครับพี่น้อง มันจะขึ้นหน้าจอพี่น้องเลยติ๊งๆเลยพี่น้องครับผม เฮ็ดให้พี่น้องนี่ครับได้ทันท่วงทีเนาะพี่น้องเนาะ เหตุการณ์จ่อๆจันๆเฮาก็ทันคือเก่า เพราะว่าเฮากดกระดิ่งเอาไว้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปอีหลีแล้วล่ะบัดนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อบ่าวแหลมก่อนครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับเด้อครับบ่แม่นกำมอกโซนครับพี่น้อง อันนี้บ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม